สามคันนี้นะคะเป็น Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล ตัวรองท็อปนะคะแล้ว สาม คันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นถือว่า สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแนนในโชว์รูม Starcar รถยนต์มือสองอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้แนนมีรถมานำเสนอลูกค้านะคะสำหรับใครที่เป็นสายอีโคคาร์ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าวันนี้นะคะ เป็นรถปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ ที่สำคัญผ่อนสบายๆนะคะ ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาอ่ะอยากรู้กันแล้วละสิว่ามีคันไหนบ้างนะคะ และเหมือนเดิมนะคะ ก่อนชมคลิปแนนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของเราด้วยนะคะ เวลาแนนมีโปรโมชั่นดีๆ หรือว่าส่วนลดของแถมต่างๆ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถสวยๆ ทั้ง สาม คันของเรากันเลยดีกว่าค่ะ สาม คันนี้นะคะเป็น Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล ตัวรองท็อปนะคะ สาม คันนี้เป็นปีเดียวกันต่างกันแค่สีเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญเป็นรถปีใหม่เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ เพราะว่า สาม คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล ตัวรองท็อปปี สองพันสิบแปด สีขาวคันนี้เลยนะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ สวยงามมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ดีไซน์นะคะ รูปลักษณ์ต่างๆ ดูหรูหราดูสปอร์ตดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รถเข้าใหม่มาแนนเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกค้าเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ใส่เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย ปียางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลยนะคะ สวยงามมากสำหรับคันนี้ ลูกค้าที่ชื่นชอบสีไหนนะคะ อยากได้สีไหนก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะป่ะเดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถล็อตใหม่ๆที่เข้ามานะคะ บอกเลยว่ารถไม่มีชนหนักน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ รถสวยมากๆเลย สำหรับ Suzuki Ciaz นะคะ ก็เป็นรถสี่ประตูซีดานนะคะ ที่ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางมากๆเลยป่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระบรรทุกได้เยอะมากนะคะ สามารถเก็บข้าวของได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอื้อมไปสุดแขนยังไม่สุดเลยนะคะ กว้างมากๆนะคะ อันนี้ตัวแนนเข้าไปนั่งนี่คือนั่งได้เลยนะคะะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องเครื่องของ Suzuki Ciaz เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยก็จะเป็นห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องก็คือสภาพสมบูรณ์มากๆนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักน้ำท่วมมา แก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าเดิมๆทุกอย่างนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มีแผ่นรองความร้อนใต้ห้องเครื่องมาให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ก็จะได้เป็นแม็กใหม่ยางใหม่แล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ระบบของเหลวต่างๆเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานวิ่งไปได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องเบนซินนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ สวยงามมากๆเลย ป่ะเดี๋ยวแนนพาไปชมห้องผู้โดยสารกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้นะคะแนนก็ได้เข้ามานั่งอยู่ในห้องผู้โดยสารของ Suzuki Ciaz เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มที่พวงมาลัยเลย พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ power นะคะสามก้านนั่นเอง ตรงพวงมาลัยนะคะ จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะคะ มีอยู่ สอง ลูกด้วยกันนะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็จะเป็นสามารถเปิดวิทยุได้นะคะ ใส่แผ่นซีดีได้ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ส่วนระบบปรับอากาศนะคะ เป็นแบบแมนนวลนะคะ ปรับมืออยู่นั่นเองก็มีระบบไล่ฝ้า ส่วนคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของมาให้ สามารถวางแก้วน้ำแก้วกาแฟก็ได้นะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายกระแสไฟมาให้ด้วย หนึ่ง จุดนะคะ ช่องเก็บของต่างๆ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ รถคันนี้มี book service มาให้เรียบร้อย ลูกค้าสามารถไปเช็คข้อมูลของรถคันนี้ได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็เบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดนะคะ สภาพภายในคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ อ๋อลืมไปนะคะ แผงประตูนะคะ ตรงนี้จะมีเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยนะคะ ระบบต่างๆ จะเป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ กระจกจะเป็นแบบออโต้นั่นเองนะคะ ถือว่าโอเคมากๆนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ว่าจะกว้างขวางนั่งสะดวกสบายขนาดไหน บอกเลยว่า Suzuki Ciaz นะคะ เป็นรถสี่ประตูที่ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆ ผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับได้นะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของความสูงเลยนะคะ ตอนนี้แนนก็ได้เข้ามานั่งอยู่ในห้องผู้โดยสารด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดเดี๋ยวก่อนส่งมอบรถแนนจะทำความสะอาดนะคะพ่นฆ่าเชื้อเบาะต่างๆ ให้รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปก็คืออยู่ในสภาพกริบมากๆ สวยงามนะคะ ใหม่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ สามารถพักแขนนะคะ เวลานั่งกับต่างจังหวัดไม่เมื่อยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วกาแฟแก้วน้ำมาให้ด้วย หากเกะกะนะคะ สามารถพับเก็บได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Suzuki Ciaz สีดำนะคะ ด้านหน้าตัวรถก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากคันแรกเลยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เช่นเคยนะคะ ด้านหน้าตัวรถประมาณนี้เลยดีไซน์การออกแบบนะคะป่ะเดี๋ยวแนนพาไปชมรอบๆคันนะคะ สวยงามนะคะ สาม คันนี้แล้วแต่สีที่ลูกค้าเลือกเลยนะคะ บางคนอาจจะชอบสีขาว อาจจะชอบเป็นสีดำหรือว่าบางคนอาจจะชอบเป็นสีบรอนซ์นะคะ เพราะว่า สาม คันนี้ราคาเท่ากัน แล้วก็สภาพภายนอกภายในแทบไม่ต่างอะไรกันเลยนะคะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลย คันนี้จะมีสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ เวลาเราเบรกรถข้างหลังจะได้มองเห็นเราชัดเจนขึ้นนะคะ คันนี้ก็จะมีชุดป่ายางฉุกเฉินมาให้นะคะ มีแม่แรงต่างๆ ประแจนะคะ เวลาฉุกเฉินลูกค้าสามารถหยิบใช้งานตรงนี้ได้เลย ตอนนี้นะคะแนนก็ได้อยู่กันที่ห้องเครื่องนะคะ ของคันสีดำคันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ คราบน้ำมันไม่มีไหลเยิ้มนะคะ ทั้ง สาม คันเลย แก้มซ้ายแก้มขวานะคะคันหน้าเดิมๆ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นความร้อนใต้ห้องเครื่องนะคะ ก็ยังอยู่ครบนั่นเองนะคะ คันนี้แนนรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นะคะ ทุกคันเลย สาม คันนะคะ รับประกันให้ หนึ่ง ปี แล้วก็ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนะคะ สมมุติว่าลูกค้าขับรถไปต่างจังหวัดนะคะ รถยางแตกยางรั่วต่างๆ น้ำมันหมดนะคะ เรามีบริการให้ ผ่านไปแล้วเรียบร้อย สอง คันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันที่ สาม กันดีกว่านะคะ คันสุดท้ายของเรา คันนี้จะเป็น Suzuki Ciaz สีบรอนซ์นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็จะเหมือนกันเลยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ว่าคันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ก็อย่างที่แนนแจ้งเนาะว่า สาม คันนี้เป็นรถปีเดียวกันนะคะ ต่างกันแค่สีราคาเท่ากันราคาเท่ากันเลยนะคะอ่าลิ้นพันกันแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันนะคะ และข้างหลังนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ข้างหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย สอง จุดนะคะ รับประกันเลยว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วม เพราะว่าเราคัดเกรดรถลูกค้ามาอย่างดีเลยนะคะ ราคาจับต้องได้ แล้วก็ทั้ง สาม คันนี้นะคะ เหมาะสำหรับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ช่วงโควิดกำลังระบาดมากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้ากำลังอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มองหารถส่วนตัวไว้ใช้งานมากขึ้นนะคะ แล้ว สาม คันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น สาม คันที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แนนก็ได้มายืนอยู่ที่หน้าห้องเครื่องของคันสีบรอนซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้เลย น้ำมันต่างๆ ไม่มีไหลเยิ้มนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆ คานหน้าเดิมๆทุกอย่างนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นรองความร้อนใต้ห้องเครื่องก็ยังอยู่ครบนะคะ แล้วที่สำคัญ สาม คันนี้แบตเตอรี่ตอนที่รับรถเข้ามาแนนเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ใหม่ให้แล้วเรียบร้อย น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวต่างๆแนนก็เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าที่ได้คันไหนก็ได้นะคะ ทั้ง สาม คันนี้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากชมคลิปรีวิว Suzuki Ciaz ของแนนทั้ง สาม คันแล้วนะคะ สาม คันนี้นะคะเป็นรถปีเดียวกันนะคะ ต่างกันแค่สี แล้วก็ที่สำคัญราคาเท่ากันอีกด้วยนะคะ ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ แล้วก็เป็นรถอีโคคาร์นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็ดีไซน์การออกแบบภายนอกภายในห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ สาม คันนี้เป็นรถปีใหม่ที่เลขไมล์น้อยทั้งคู่เลยนะคะ ลูกค้าตัดสินใจเลือกสีได้ไหมเอ่ย ถ้าตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโทรมาหาแนนได้เลย หรือว่าติดต่อมาตามช่องทางต่างๆ ของเราที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ คลิปหน้าฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะ ว่าแนนจะมารีวิวคันไหน แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอบ้างนะคะสำหรับวันนี้แนนต้องขอตัวลาไปพร้อมกับ Suzuki Ciaz ทั้งหมด สาม คันของแนนนะคะ สวัสดีค่ะ